ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เพจซื้อขายบ้านที่ดินนะจังหวัดสระบุรีนะครับ ครับวันนี้ผมก็มาอยู่พิกัดเทศบาลหนึ่งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็มาอยู่แปลงที่ดิน สามไร่นะฮะพามาชมนะพามาชมแปลงที่ดินสามไร่นะครับ ครับก็อยู่ใน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ดินนะครับ อยู่ด้านหลังผมนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ จะอยู่โซนตรง ข้ามกับวัดเชิงเขาเลยนะครับ ด้านหลังเป็นวัดนะฮะ ด้านหลังเป็นวัด นี่นะครับ ก็ เป็นที่ดินแปลงสวยอีกแปลงนะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ครับด้านหน้าด้านในก็ยังเป็นป่านะฮะต้อง เคลียร์หน่อยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านข้างก็เนี่ยครับ พอเคลียร์แล้วก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับมองเห็นไกลๆไหมครับ มองไกลๆก็คือเป็นวัด เชิงเขานะฮะ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ดินนะฮะที่อยู่เขต อำเภอเมืองนะครับผมก็พามาชมนะฮะ ตรงนี้ก็จะอยู่ในซอยเข้ามา ทางด้านซอยเขาเรียกว่า ซอยซอยบันเทิงครับ ตรงนี้จะมีอยู่สามไร่นะครับ มีอยู่สามไร่ครับมีถนนเข้าออกสองทางนะครับ ก็จะติดกับ เขาเรียกว่าเส้น บายพาสนะบายพาสรอบรอบนอกของจังหวัดสระบุรีนะครับ ด้านหน้ากว้างประมาณ เกือบ จากกำแพงนี้เลยนะครับผมจะให้ดูนะจากกำแพงนี้เลยนะครับ จากกำแพงบ้านบ้านพี่คนนี้เลยนะครับ ยาวเข้าไปข้างในนะครับยาวเข้าไปข้างในแล้วก็จะเห็น วัดเชิงเขานะวัดเชิงเขาฮะ เห็นวัดเชิงเขานะครับ แล้วก็จะเนี่ยครับ ยาวสุดนู่นเลยครับ ไอ้ต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นนะครับ เลยเสา เลยเสาไฟไปอีกเสาหนึ่งนะครับประมาณ ยาวหน้ากว้างประมาณเกือบ แปดสิบเมตรได้นะครับ อันนี้ผมมองจากระยะนะครับไม่ได้ไม่ได้วัดนะครับ ครับก็เป็น ที่ดินสวยๆนะอีกแปลงนะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่ก็จะติด ถนนสาธารณะนะครับ แล้วก็ รายละเอียดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวกร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนครับผ่าน ไม่เกิน ห้า กิโลนะฮะพื้นที่ตรงนี้มีร้านอาหาร สวนพันษาซีฟู้ดเอกภาพซูเปอร์มาร์เก็ต ซี เจ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะหรือว่าร้าน พัสดุนะฮะ ตลาด ประยูรรัตน์นะฮะติดติดตรงนี้นะครับ ตลาดก็จะมีโซนตลาด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีโลตัสเล็กมินิบิ๊กซีครับอู่ซ่อมรถ คือตรงนี้ก็คือ เข้าออกไอ้ถนนบายพาสนะฮะเลี่ยงเมืองนะครับ ประมาณก็ประมาณ สองร้อย สองร้อยกว่าเมตรนะครับ เลี่ยงเมืองนะครับ ก็ออกทางนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็อีกทางนะครับ ทางนี้ก็อีกทาง ออกทางนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใกล้วัดเชิงเขานะฮะวัดเชิงเขา ประมาณห้าร้อยเมตรฮะก็มองเห็นไกลๆเลยครับนะครับ ไกลๆเลยครับ ก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองนะครับโลบิโลตัสใหญ่สามกิโลเมตรนะแล้วก็สถานีรถไฟจากตรงนี้ก็ประมาณสาม สามกิโลเมตรนะครับ ก็อยู่ในโซนอำเภอเมืองนะครับ เป็นที่ดินโซนอำเภอเมืองนะครับ ก็ ให้เดินเดินดูฮะเดี๋ยวให้ ดู รอบๆนะครับนี่ก็เป็นอีกมุมนะฮะอีกมุมนะฮะก็จะมีทางนะครับเนี่ยครับ มันมีสามแยกนะครับ จากตรงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละหกล้านหกนะฮะก็มีอยู่สามไร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทำเลดีนะครับ ทำบ้าน หรือว่าจะเป็น เรียกว่าเป็นหอพักได้นะครับ ตรงนี้โซนนี้นะครับ อยู่ในโซน ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็พามาชมที่ดินแปลงสามไร่นะครับ ก็ เป็นแปลงนี้นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็เข้ามา ที่ทักมาที่เบอร์โทรได้นะครับ ทักมาที่เบอร์โทรได้นะครับ หรือว่าจะทักมาที่เพจนะครับ ก็ขายแปลงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกจุดหก นะ หกจุดหก ล้านนะ ก็มีอยู่สามไร่นะครับ แปลงนี้ทำได้หลายอย่างนะครับ ก็คนที่สนใจก็มาดูทำเลก่อนได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการที่ดินนะครับโซนในเมืองนะอันนี้เป็น ที่ดินโซนในเมืองนะครับ ก็ราคาอาจจะแบบก็เฉลี่ย ไร่ประมาณหกล้านหกล้านหน่อยๆแล้วแล้วแต่พื้นที่นะครับที่ใกล้ กับ เขาเรียกว่าแหล่งชุมชนนะฮะ สำหรับแปลงนี้ก็อยู่ตกไร่ละหกล้านหกนะฮะ ก็เฉลี่ยงานแล้วประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดหกอ่ะประมาณล้านหกล้านหกต่อร้อยตารางวาประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามที่ดินแปลงใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนนะสวัสดีครับ